สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสิงหาชาแนลวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวไทยเกี่ยวกับฟุตบอลชายซีเกมที่ผ่านมานัดเมื่อคืนที่กัมพูชาพบกับเมียนมาและเมียนมาสามารถเอาชนะเจ้าภาพไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าตบหน้าเจ้าภาพหงายหลังตีลังกาสามตลบเลยทีเดียววันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเรามาเริ่มจากความคิดเห็นของท่านแรกกันเลยนะครับตกรอบอดีแล้วถ้าได้แชมป์มาเป็นต้นตำรับฟุตบอลอีกแหละมันจะลำบากนะเมสซี่นาโดฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นท่านถัดมาครับอย่าดูถูกพม่านะครับสงกรานต์ล่าสุดมาคว้าแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนสนามที่บ้านไล่ไป ห้าหมื่น พม่าเดี๋ยวนี้เดินสายแล้วนะครับในไทยเล่นดีมากความคิดเห็นท่านถัดมาครับรักพม่าจากไทยความคิดเห็นท่านถัดมาครับเล่นดีกันทั้งคู่ครับแต่เมียนมาหน้าคมกว่าใช้โอกาสไม่เปลืองความคิดเห็นท่านถัดมาครับเต็งแชมป์ตกรอบแรกไม่ได้นะได้แชมป์ซีเกมแล้วต้องไปบอลโลกต่อด้วยตื่นตื่นอ่านี่มันความฝันของวัยรุ่นกำแพงฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่าวิ่งดีมากฝีเท้าก็เยี่ยมเลยเล่นได้สนุกไทยเวียดนามหวานแน่นอนแล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้เอาไว้นะครับเผชิญช่วงนี้หน้าร้อนซะด้วยสิยังไม่หนาวครับ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่าเล่นดีในนัดนี้มากๆเขมรเงียบเลยฮ่าฮ่าฮ่าสะใจจริงๆความคิดเห็นท่านถัดมาครับกองหลังของทั้งสองทีมหลุดบ่อยมากแต่ก็จบสกอร์ไม่ค่อยได้ทั้งสองทีมทั้งสองทีมวิ่งกันโหดมากความคิดเห็นท่านถัดมาครับมองแบบรูปเกมถือว่าเล่นได้ดีกันทั้งสองทีมการพัฒนาฟุตบอลของกัมพูชาถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่อีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าถ้าเรายังอยู่กับที่เขาน่าจะตามทันเกมน่าจะสนุกมากขึ้นในภูมิภาคนี้แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้เอาไว้ว่าระบบฟุตบอลจะพัฒนาได้ต้องอยู่ที่ลีกในประเทศล้วนๆลีกเขมรมีแค่แปดทีมไม่มีดิวิชั่นไม่มีตกชั้นชุดนี้ของเขมรตั้งมาเฉพาะกิจเหมือนดีมทีมไทยสมัยก่อนเก็บตัวกัน ห้าหก ปีสุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหนเพราะระบบลีกในประเทศไม่ดีความคิดเห็นท่านถัดมาครับนี่คือต้นตำรับของฟุตบอลกำแพงเลยนะเมียนมาไม่น่าโหดร้ายกับสุดยอดทีมแบบนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับนัดหน้างานเข้าอินโดแน่ๆไม่มีจุดโทษก็ใบเหลืองใบแดงจับตากันให้ดีๆความคิดเห็นท่านถัดมาครับสะใจคนไทยสุดๆความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่ายิงได้สุดจริงทั้งสองประตู ความคิดเห็นท่านถัดมาครับเยี่ยมกันทั้งสองทีมแต่จังหวะกับโอกาสเป็นของเมียนมาที่ทำได้ดีกว่าสู้ต่อไปปีหน้าว่ากันใหม่ ความคิดเห็นนั้นถัดมาครับขนาดเลือกสายที่คิดว่าตัวเองต้องเข้ารอบแน่ๆเลือกเวลาแข่งเป็นไงล่ะเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก ความคิดเห็นของท่านถัดมาแพ้ไม่เป็นไรนะเหมนรอเคลมตอนมอบเหรียญก็ได้นะเหมนความคิดเห็นท่านถัดมาครับโอ้โห ลูกสองจักรยานอากาศสวยงามจริงๆแล้วงมกันละสิเขมร ความคิดเห็นท่านถัดมาครับอ้าวเฮ้ยเต็งแชมป์นะนั่น ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ เหมนไม่ต้องเสียใจเลยปกติก็ตกรอบทุกปีอยู่แล้วอยู่ดีๆปีนี้มีคนบอกว่าจะเข้ารอบหลงเชื่อกันทั้งประเทศความจริงปรากฏทำเป็นรับไม่ได้ยอมรับความจริงบ้างนะชีวิตอาจจะดีขึ้นความคิดเห็นท่านถัดมาครับเมียนมาเล่นดีใช้โอกาสไม่เปลืองเสียทีที่ยิงไม่แม่นถ้าแม่นกว่านี้อาจจะ ห้าศูนย์ ฝั่งเขมรคาบ้านเลยทีเดียวความคิดเห็นท่านถัดมาครับปกติเป็นหมูสนามพอได้เป็นเจ้าภาพหน่อยคุยว่าจะได้แชมป์ความคิดเห็นท่านถัดมาครับจริงๆเขมรส่งบอลได้ดีนะแต่ความสามารถเฉพาะตัวของกองหน้านั่นแหละจุดอ่อนส่วนพม่าที่ชนะเพราะตัวแอสซิสต์จากด้านข้างส่งบอลได้ดีมากและมีกองหน้าที่ไวดูแล้วพม่ามีสิทธิ์เข้าชิงความคิดเห็นท่านถัดมาครับกัมพูชาเล่นเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อทีมส่งบอลผ่านหน้าประตูน้อยมากเสียบอลง่ายหน้าไม่คมหลังรั่วความคิดเห็นท่านถัดมาครับอย่างสวยปรบมือให้เลยพม่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับนัดหน้าอินโดระวังจุดโทษบวกใบแดงให้ดีนะเพราะเป็นทางเดียวที่เขมรจะมีโอกาสเข้ารอบและก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้ว่าอินโดนีเซียเขาคงเตรียมตัวไว้แล้วล่ะ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้อีกว่ารู้ทันฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มีคนมาตอบเอาไว้อีกคนหนึ่งถ้าอินโดส่งตัวจริงลงผมว่ากัมพูชาเละแน่นอนโกงยังไงก็ต้านความห่างชั้นไม่ไหว ความคิดเห็นท่านถัดมาครับอุตส่าห์แบ่งสายไม่ให้เจอไทยยังตกรอบสมน้ำหน้าแม่งขี้โกงดีนักฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับตัวตลกแห่งอาเซียน ความคิดเห็นท่านถัดมาครับย่าหน้านอนกลิ้งมากสนามบ้านเราไม่ทันเพื่อนบ้านเขาแล้ว ความคิดเห็นท่านถัดมาครับสะใจพม่าทำดีแล้วสุดยอดความคิดเห็นท่านถัดมาครับอย่าหลงสะใจกันให้มากนักก็พม่านี่แหละหอกข้างแค่ของเราชัดๆเตรียมรับมือกันให้ดีละกันความคิดเห็นท่านถัดมาครับสภาพกุนขแมหัวจะปวด ความคิดเห็นท่านถัดมาครับลูกแรกกองหลังจะลนไปไหนเตะออกข้างก็ได้ความคิดเห็นท่านถัดมาครับโค้ชดีแต่ผู้เล่นไม่ดีถ้าจะให้ดีต้องซื้อตัวต่างชาติมาเล่นถึงจะดีแบบบาสเกตบอลไงความคิดเห็นท่านถัดมาครับเข้าประตูแบบสวยงามหันหลังเตะ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับตอนนี้คนไทยเข้าใจภาษาเวียดนามมากและมีอนาคตความคิดเห็นท่านถัดมาครับหน้าจ่อยเลยโค้ชเขมรแต่งตัวใส่สูทสล่อนัดแพ้พม่าฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับกรรมการก็ช่วยไม่ได้เพราะลืมดูกติกาบนกำแพงความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่าเล่นดีมากน่าจะได้สักสี่ลูกความคิดเห็นท่านถัดมาครับกัมพูชามีโอกาสแต่ใช้โอกาสเปลืองมากๆครับ ความคิดเห็นท่านถัดมาเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับฉันคิดว่ากัมพูชาเป็นเพียงส่วนเสริมของที่นี่ความคิดเห็นท่านถัดมาครับเขมรตกรอบผมกลัวพวกมันจะยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลมากครับฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับเขมรทำอะไรก็เป็นตัวตลกเสมอฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นท่านถัดมาครับถึงจะเป็นเจ้าเหรียญทองแต่บอลต้องตกรอบเหมือนราชาผู้ไร้ดาบความคิดเห็นท่านถัดมาครับลูกสองพม่าสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่ายิงสวยมากคมกริบเลย ความคิดเห็นท่านถัดมาเป็นความคิดเห็นของชาวพม่าอย่ายุ่งกับพม่าฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ พม่าเล่นดีกว่าเยอะเคล็ดวิชาที่กำแพงไม่สามารถช่วยได้ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับใครไปให้ราคาถึงเต็งแชมป์ผลงานที่ผ่านๆมาก็ไม่ดี ความคิดเห็นท่านถัดมาครับฮุนเซนบอกใครได้เหรียญทองเขมรขอร่วมด้วยในฐานะเจ้าภาพสีโกงความคิดเห็นท่านถัดมาครับกัมพูชามีโอกาสยิงหลายลูกอยู่นะแต่ยิงไม่เข้าเองสมควรแพ้แล้วล่ะความคิดเห็นท่านถัดมาครับฝีมือแค่น้อยนิดแต่คิดจะเป็นแชมป์ความคิดเห็นท่านถัดมาครับพม่าซื้อกรรมการครับผมรู้มาคนนี้น่าจะมาแนวประชดนะครับ ความคิดเห็นท่านถัดมากีฬาฟุตบอลต้นกำเนิดมาจากกำแพงวัดนะ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับคงจะคิดว่าพม่าคือหมูนี่คือตัวอย่างเตือนคติทีมไทยอย่าประมาทความคิดเห็นท่านถัดมาครับสงสารฮอนดา ความคิดเห็นท่านถัดมาครับเพราะต้นเหตุอยากเป็นมรดกโลกสมน้ำหน้าเพื่อนบ้านคงไม่ชอบที่หน้าเขมรอีกนานแต่สงสารนักกีฬาเกลียดนักการเมืองและความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้จริงๆแพ้ชนะไม่มีใครว่าหรอกกีฬาแต่โม้เอาไว้เยอะไงแล้วแบ่งสายก็เข้าทางตัวเองหมดแต่เวรกรรมมีจริงฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงกันบ้างครับหากทุกท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ